สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมใน Psycho Gamer นะครับ กับเกม Pokemon Light Platinum นะครับ part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> นะ โอ้โห จำไม่ได้ cast มานานอ่ะ ห่างหายไปนานเลย ทิ้งไว้ ยังอยู่ที่เมืองดาราซิตี้อยู่เลยนะ ตอนนี้แล้วก็ ทำ quest อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วในเมืองนี้เนี่ย เราก็จะไปต่อกันเลย ที่เมืองต่อไปนะ ไม่ต้องรอช้า โอเค นะ เข้าสู่ถนนหมายเลข 410 ชึบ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  เฮ้ย เราพูดต่อสู้ เฮ้ย มี โปเกบอลอะไร เลพิว โอเค ไม่หูฟังเป็นไรเนี่ย หูฟังจะพังแล้วกำ โอเค เฮ้ย เสียงชอบดับนะครับ หูฟังผม ก็คือมันจะพังแล้วนั่นเอง โอ้ กำ โอเค เหี้ย ครับ เสียงดับตลอด ใช้ไม่ได้ไม่กี่ปีเอง จะพังเสียแล้วหรือ โอเค นะ เรียบร้อย ไปกันดีกว่า ไม่รอช้า ฟึบ Today วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะ ที่จะมาต่อสู้กัน ดีตรงไหนวะ โอ้เวล 34 เลย กลับมาดูเวลโปเกมอนของเราแล้วรู้สึกว่า นะ ไม่ได้แตะมานาน จริงๆ นะ เอาคาบิคอนไปสู้ดีกว่า Headbutt โอ้ยเจอดูดเลือดกำ Headbutt Headbutt โอเค เวล 23 แล้ว กีฬาดอท อะไรเนี่ย ตัวนกเหรอ เซลพิป แล้วก็ <laughs> หม่งเหมือนเดิม แล้วก็ Headbutt เอ้าไอ้เหี้ยอะไรอีก โอ้โห โอ้ย ไอ้อะไรเนี่ย ตายเลยเหรอ กำ นี่แหละ โปเกมอนเรา เวลน้อย เอา Dragon Rage ฟึ่มตาย มันมีอีกเหรอเนี่ยโอ้อันนี้ธาตุน้ำ กัดแม่ง โอ้ Protect แหมเอาป้องกันไว้ได้ดีจริงๆ กัดอีกนี่ critical เยี่ยม Knock Off เอา EXP Share ออกโอ้โหกำ เอฟเฟกของ Knock Off เนี่ยมันจะแบบทำให้เรา item ที่เรา give ไว้ให้กับโปเกมอนอ่ะถูกดีดออกไปนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เขียนมากเลยโอ้เจอ Nightshade อุ้ย หลอนเลยทีเดียว Nightshade อีกอะไรวะ โอ้ กัดแม่งเลยกระสุน กัด เรียบร้อยครับ โอเค แป๊บนึง back ต้องไปดูครับ EXP Share อยู่ไหน โปเกมอน เราต้องเอาออกดีกว่า แล้วก็เอาไปใส่ให้กับตัวเวลน้อยๆอย่างเช่นตัวนี้ give EXP Share ลงไป จะได้ อัพเวลให้ หน่อยสักนิดนึง นะ เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน โปเกมอนจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ กลับไปไปต่อครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง แป๊บนึง โปเกมอน เอาเกียร์ดอสขึ้นสู้ โอเค มาคุมิต้าของฉันเป็นอะไรที่แข็งแรงมากเลยฉันจะ อะไร ฉันจะ training him ให้ harder today อะไรโอเคมีสกักกี้โอเค ไหนว่ามาคุมิต้าของมึง ภาคแฮกก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันจะเป็นแบบอะไรที่ นะ บาง ก็คือบางสคริปต์มันก็ยังจัดการไม่ได้เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ นี่แหละ ก็ถือว่ายังดีครับที่ทำได้มาถึงขนาดนี้นะ Dragon Rage อีก โอ้ Future Sight ถ้า Future Sight นี่ก็คืออันตรายมากเลยทีเดียวนะ ถ้าเราสู้กับมันไปนานๆเนี่ยเราก็จะโดน ท่าแบบนี้ได้ก็คือ Future Sight นั่นเอง ก็คืออนาคตนั่นแหละมองเห็นอนาคตอ่ะก็คือโจมตีไป ก็คือจะเก็บพลัง ในตอนปัจจุบันเนี่ยไปโจมตีใน turn ต่อๆไป turn ไหนไม่รู้แหละ นี่โอ้โหบุนเนลี่น่ารักชิบหาย Dragon Rage แม่ง โอ้นี่ไงครับแหมเจอเลยครับ Future Sight เหมือนอะไรอ่ะเหมือนเป็นมะเร็งอ่ะ ฝังอยู่กับเราโอเค นี่อีกโอ้โหกัดแม่ง Dragon Rage Dragon Rage อีก เรียบร้อย โอเค อะไรเนี่ย วัด ฉันฝึกฝนอยู่ในเสาสะพานนี้แหละ มาได้หลายวันแล้วและ ฉันก็ แข็งและแกร่งทุกวันเลยโอเค รู้สึกว่าสะพานนี้มันยาวจังเลยนะ โอ้แสงอาทิตย์เป็นอะไรที่แรงมากเลยวันนี้นะ เราก็ต้องใช้ร่มนะเพื่อป้องกัน จากรังสี UV โอเค แต่ก็ <laughs> มาต่อสู้กันอีก <laughs> โอ้โหโอ้โห คนถือร่มมาคาไมล่านะ ชื่อยังไงกาเมล่า ใช้ท่าอะไรดากอนเลส นี่แหละ โอ้เจอไฟบีม กำเบย โอ้โหฟิลลี่สวิป คอนฟิวอิทเฮิร์ตอินเซลโอ้โหตายอีก เจอเป็น คอมโบเลยทีเดียว เฮดบัต นี่นะ เปลี่ยนเป็น normal แล้วครับไอตัวนี้นะเป็นตัวกิ้งก่านั่นเอง มันจะเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยนะ ตามคู่ต่อสู้กันเองมันก็เหมือนกิ้งก่าที่มันเปลี่ยนสีไปตามสภาพแวดล้อม นะ โอเคอะไร ฮ่องโกรตัวอะไรไม่รู้ โอ้โหเวลอันนี้ตัวเวล2ของไอ้นั่นนี่หว่าน็อกโท ใช่ปะวะไม่รู้ ใส่ตดใส่แม่งก่อนเลยแม่ง ให้มันหลับก่อนเอ้า อ๋อไม่ได้มันมี ability ป้องกันอยู่โอ้โห ตาม เฮดบัตนี่แหละดีสุด เรียบร้อย ไปต่อเลย เฮ้ย what อะไรเนี่ย โว้อะไรเนี่ยนั่นรัสแลนนี่หว่า แล้วก็ดราก้อนไนท์โอ้โอ้บินผ่านไปครับ <laughs> มันยังมีผ่านมาให้เราเห็นอีกโอ้มึงจะเยอะไปไหน ไหนบิวตี้เคตี้นะ ฮูเปอร์แน่วิ่งแอคแท็กเลย ฮิวโหครั้งเดียวตาย กาม วิ่งแอคแท็กอีกแน่โอ้ไม่ตายเว้ย ขนาดธาตุน้ำนั้นยังสู้ได้อีกเลยโอ้ยเวลเสีย ได้ท่าสแลชมาครับแม่สแลชคืออะไรเป็นสแลชคือนักกีตาร์ครับ ที่โซโล่ได้เก่งมากหุ้ยไม่ใช่นะคนละคนสแลชคือการข่วนแบบแรงๆครับสแลชวิชคอล ข่วนแรงด้วยกรงเล็บนะ แล้วจะได้อ๋อ มีโอกาสที่เข้าเยอะนะ ท่านี้ก็เปลี่ยน มาแทนที่ท่าสครัชแล้วกัน โอเค แป๊บนึง เราดูก่อน ว่าเรา give อะไรให้กับไซสัตว์ไว้ เทค ควิกคอล อ๋อ กิฟไว้เหมือนเดิม เอ้ย กิฟ โอเค มาดูธาตุของเราดีกว่าธาตุ Fire Flying นะ เนี่ย หลายคนนั้นอาจจะนึกนะครับว่า ไอ้นี่มันเป็นมังกรแต่ไอ้นี่ไม่ใช่ครับ แต่ไอ้ แต่ลิซาดอนมันไม่ใช่มังกรนะก็ภาคใหม่เขาออกมาแล้ว <laughs> ภาคใหม่มันออกมาแล้ว บอกว่าเฮ้ยดี ลิซาดอนมันไม่ใช่มังกรเข้าใจไหมมันแค่มีปีก แค่มีปีกแล้วก็ หน้าเป็นกิ้งก่าแบบนั้นเองนะ Wing Attack ไป วีโอเจอ Fury Sweep critical อีกโอ้ no ออกแม่งเลยหมันไส้ โอเคเป็นตัว เอาตัวอะไรไปสู้ดี ใส่ดักก็สู้ไม่ได้เวล27ต้องหาเวลามาอัพเวลอีกแล้วเนี่ยโอ้ ซึ่งเวลาผมก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ โอ้ Minimize นะทำให้ตัวเล็กลง โอ้เจอ Bubble Beam โอ้เกือบตาย เวล28แล้วครับ ปึ๊บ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  ซาลิซาด โอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็โทริต้า ตัวจาก ตัวโปเกมอนจากภาคแบ็กก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย บัตเตอร์ฟรีเผา แน่ เรียบร้อย โอ้ขี้เกียจสู้แล้วตอนนี้ ขาดไปก้อนไป โอ้เจออะไร ฟิวเจอร์ไซมันโอ้ยตาย กำเบย กาม เผาแม่ง เฮ้ยเรียบร้อย โอเค ไปต่อครับน่ อะไรนี่ เดินขึ้นไปจะเป็นดาราซิตี้นะลงไปจะเป็นดาราสวูดแม่ บึ๊บได้เลยอุลตร้าบอลนะ เราต้อง <laughs> มันไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ ในป่าไม้มันไม่มีแน่นอน ฮิวแป๊บ ไม่ฮิวมันอยู่ไม่ได้โอเคกลับไปแล้วก็วิ่งไปต่อ <laughs> นะนี่คือการเล่นของเราเวิร์กวิ่งซิกแซกเข้าไปในป่า ดารัสวูดไงไอ้ตาแกบ้านะ ฉันเล่นอยู่ในป่าไม้นะ เพราะอ๋อฉันในตอนเด็กอ่ะฉันก็ได้เล่นอยู่ในป่านี้นะโอเค แต่นี้มันก็แก่แล้วนะหัวโล้น งั้นมึงยังจะเล่นอีกเหรออันต้าบอลเนี่ยได้อีกแล้ว what เจออะไรโอ้โห เจอคอนเบ้นะมันสแลกนั่นเอง ก็คือคาบิคอน ที่เป็นร่างหนึ่งของคาบิคอนนะ อยากได้มากเลยตัวเนี้ยมันน่ารักดีอ่ะ โอ้ Tackle มันตายแล้วอ่ะโอ้กำเบย แน่อันนี้ต้องหาสู้อ๋อ บอกว่าแมลงมันเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากเลยนะ เมื่อมันได้ฝึกฝนมากๆเข้าเนี่ย อันนี้เป็น Bug Catcher ซาร่าแม่ มี Bug Catcher มีผู้หญิงด้วยนะเว้ยเยส เมื่อกี้เราใช้ท่าอะไรไปวะ เฮีย Splash โอ้โหมือโทษทีมือมันลั่นเมื่อกี้โอ้ Splash เจอ Slash เลย นี่ไง กัดแม่ง แมลงเหี้ยอะไรกัดแม่งเอื้อ กัดแม่งอีกโอ้โห speed มันจะเยอะไปไหนกัด Tackle เลย ปั้ง โอ้กากว่ะ เดี๋ยวบอกว่ามันแข็งแกร่งไงโอ้ก็29แล้ว ได้ Leaf Blade yes sir ดาบ ก็คือถ้าดาบไม้ slash with a sharp leaf นะ ฟันด้วย จะ ดาบที่แหลมคมนะใบไม้ที่แหลมคมโอเค เอาซะ ซอสออกโอเค ช่างแม่ง โอเคเรียบร้อย ไปต่อครับ นี่ไปอะไร Data Tools ดูแล้วว่าอยู่ใน Data Tools วืบนี่อะไรวืบ Super Potion ข้างหน้ามี Bug Catcher อยู่แหม มาท้าเราสู้เลย I'm really good match อะไร เบิร์นนี่นะเบิร์นนี่เดี๋ยวมึงจะได้ burn แน่มึง ลาคอนเลสต้องระวังในตัวนี้ไว้นะมัน มี ability ติดพิษมันอยู่นั่นไงพูดไม่ทันตัดขาดคำโอ้โหติดพิษเลย กาม แบ็ก antidote ด่วน antidote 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 ไม่มี เอานี่ก็ได้ เบอร์รี่ ไม่มีเลยนะ โอ้โห กามเบยนี่เปลี่ยนเป็น Steam แป๊บเราจะได้วิ่ง <laughs> มันทำอย่างนี้ได้นะครับ Steam Uniform <laughs> เป็นอะไรที่ epic มากนะ มันก็คือภาค hack เนี่ยมันก็คือ Steam Uniform ก็คือ hack เป็นจักรยาน นะเอามาจาก bike นั่นเองนะ แต่มันคิดได้ไงไม่รู้นะ โอเค อ้าวมันไม่ได้ติดพิษแต่ว่าเมื่อกี้กำไม่ได้ดู อ๋อมันโดนท่า อะไร อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ เดี๋ยวไปต่อดีกว่าโอ้นั่นไง นั่นนี่ตกใจอะไร ตกใจอะไร อันนี้น่าจะเป็น นี่ไงโซลาน่าไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ยนะ ว้าวมันเป็นอะไรที่ นานมากเลยนะที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยที่ ฉันหวังว่าแกคงจะ train โปเกมอนให้ เก่งขึ้นนะฉันมีโปเกมอนที่ตอนเนี้ยฉันมีโปเกมอนที่แข็งแกร่งแล้วนะตาสู้เลย เทรนเนอร์โซลาน่าเนี่ย ก็คือมันมีผู้ชายผู้หญิงโอ้โห เวล3แล้วเหรอไอเวล2ยังไม่เวล3เวล3มันจะ ไอ้นั่นร่าง3มันจะแบบ เป็นนั่นเลย มีต้นไม้ขึ้นเยอะๆเลยมีตัวนี้ กอต้น ลิซีด ยังก็จะสู้มันได้นะ สู้ได้โอเมก้าเรียนยังไม่ตายครับแม่ กามอยู่นี่เนี่ยไม่ตาย นี่โห ให้เวลน้อยได้ยังไง เอาคาบิคอนไปสู้คาบิคอน นะต้องอ้วนเจออ้วนนะ เวล40เลยเหรอโอ้โห ยูดิงโอ้มึงจะแดกนมทำไม โตเอา ท่านี้อันตรายมากครับ ต้องกดให้แม่งหลับก่อนครับ นี่ครับป้องกันไว้ครับ โลเอาโอ้โหนี่ครับมันอันตรายขนาดไหนครับ ต้องให้มันหลับก่อนเลยนะ เยี่ยมมาหลับไปหลับจนตาย เยี่ยมเวล30แล้ว โอเค ต่อไปตัวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นธาตุไฟฟ้านะ นั่นไงธาตุไฟฟ้า เอาธาตุลิเปดฟันแม่ง เอาเฟนิกวืม คริติคอลโอ้เอามึงรอคูอีก กามเผาแม่งเลยนะ เรียกผิดตัวแล้วมึง นะ เยี่ย <laughs> แกแพ้ ฉันเนี่ยก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะแต่ แกก็ยังแต่อะไรครับแต่มันยังมี4ยิมอ๋อยังไม่ได้แต่ยังมียิมอีก4ยิมนะ ที่จะให้เราต่อสู้ในซีรีส์นะ ฉันจะไป ฉัน I will go after this base soon ฉันจะไปสะสม นะ โอเคไปแล้วโอ้นะ นี่ปึ๊บอะไรได้อีเทอร์มา มันแสดงเพศหญิง โอเค โอ้พีพีหมดกาม กัดแม่งเลยสกีดนะกัด สกีดอีกโอ้โหกัดอีกนะ เมโทรนอม อะไรวะ What the fuck ไอ้เหี้ยมึงตายได้ไงวะ ได้วะ โอ้โห มันใส่ท่าอะไรเมื่อกี้ งงแป๊บ เจอ Back Catcher อีกแล้วโคตรเบื่อเฮ้ยข้างหน้าตัวอะไรเนี่ย คุณนะ เหมือนจะเป็นตัว บาร์กอนเปล่าวะ ใส่ Confusion เนี่ย นี่เนี่ยปึ๊บโอ้ super effective แต่มันก็ยังน้อยอยู่เลย Disable อ๋อ นี่นะ ต้อง disable ไว้มันไว้ก่อน จะวิวไวอีกแล้วโอ้ใช้ทำที่อะไรวิวไว อีกแล้วโอ้ confusion แม่งเลยอ้าวเจอ full restore อีกโอ้ว่าปั๊บปั๊บปั๊บ confusion โอ้โหมึงจะแข็งแกร่งไปไหน นี่แน่ จะวิวไวไปไหนเลือกถูกตัวแล้วมึง <laughs> Flamethrower ไปจบจบ EXP แม่งแชร์กันกระหน่ำเลย แชร์กันทั้งทีมอ่ะโอ้โห เจอ Slash ไปนี่แน่ควร เนี่ย critical เยี่ยมเลเวล31แล้ว Ember เผา เผาอีก โอ้ เรียบร้อย เราต้อง take EXP share มาก่อน นะ แล้ว give ให้กับไซดักมา ต้องแชร์กันเยอะๆหน่อย นะ โอเคเอ้ยนี่บากอนอ่ะ เฮ้ย ตกใจเลยมึง เฮ้ยข้างหน้าเป็นเลสนี่หว่ากำ เราจะพูด enemy town enemy ไงเลสเลสเฮ้ยที แหม ช่วยฉันปอบบากอนได้ไหม ปอบพี่อะไรอีก จะทำไงล่ะ เอา กลับมาเลย สุดท้ายเนี่ย บากอนก็นะก็ยอมแล้วนะโอเค now ฉันก็ได้เวลากลับมาในโปเกมอนฟึบ กลับไป เฮ้ยทีขอบคุณนะที่ช่วยฉัน ง้อบากอน <laughs> นายนะ มามันเนี่ยเป็นอะไรที่ กลัว มันเป็นอะไรที่ขี้ระแวงมากเลยไอตัวนี้ฉันคิดว่า มันน่าจะ วิวัฒนาการในไม่ช้านี้แหละนะ แล้วพวกเราก็กำลังจะ มีการต่อสู้อีกข้างหน้าเยอะแยะเลยโอเคไหมต่อสู้เลยครับ บากอนเวล40ไอสัตว์ยังไม่มีพัฒนาการอะไรอีกเหรอ กามล็อกโถเฮียก็ตายเลย นี่มึงธาตุหินใช่ไหม Leaf Blade ฟันเอื้อเอาทำไม not very effective ยังไงเราก็ฟันอยู่ดีเอื้อตายหมดเอื้อกาก ลูคาดิโอแหม เอาสนอแร็ก ไปสู้ นอนก่อน reversal โอ้โหมึงมาถึงมึง reverse เลยเหรอคุณนอนก่อนแป๊บ สนอ นอนแล้วก็ต้องกล ล้นนี่แน่ not very effective ล้นอีก นะ ล้น เอาตื่นพอดีกำ headbutt แม่ง นี่แน่ not very effective เจอ reversal ครั้งเดียวตายกำ นะตัวเดียวที่สู้ได้คือไอ้เคียนี่ เฮ้ยเจอ Extreme Speed ความเร็วแบบเยอะ แบบ extreme กันเลยทีเดียว Flamethrower เผาแม่งนะ โอ้กากกว่าเลสเนี่ยแค่นี้มึงตายเหรอเย้ใส่ดักเวล28แล้ว นะเลส <laughs> ถึงกับจุดแล้วนะเลส จุดที่อะไรอีกมึง <laughs> นะแกก็รู้นะฉันคิดว่าฉันน่าจะโชคดีในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย แต่ ฉันก็ เจอกับคนที่แข็งแกร่งกว่าฉันอีก นะ ฉันจ้อง ดีฉันต้อง ชนะ enemy ต้องชนะศัตรูให้ได้เลย นะเราก็ใส่เป็นชุด ยังแต่ใส่เป็นชุด Steam อีกนะ จำ ไปต่อฮะ โอ้เจอโปเกบอล นี่มันแร็กซ์มันแร็กซ์ อยากจับมากเบยอ่ะ เอานี่ไปสู้นี่ มันน่ารักดีต้องฟันแม่งมือ ฟันอีกครั้งหนึ่งไม่ตายหรอก นะ เมโทรนอมอีกแก โอ้ยปึ๊กแบ็คแบ็ค พรีเมียร์บอลนะ ยูทแม่งเลย